สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ BitcoinCrazy ครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน นะครับ วันนี้เรามีข่าวเรื่องของ Kamala Harris นะครับ มาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็เมื่อวานเราพูดถึง donaldtrump ไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ต้องพูดถึงคู่แข่งของเขากันบ้างนะครับ ขอบคุณแหล่งข่าวของเราครับกับสยาม บล็อกเชน ดอท คอม นะครับ มาเริ่มต้นที่ข่าวของ Kamala Harris ครับ Kamala Harris ประกาศให้คำมั่นนะ จะสนับสนุนการลงทุนในด้าน เอ ไอ แล้วก็สินทรัพย์ดิจิทัลครับ Kamala Harris ครับได้ออกพูดต่อสาธารณะนะครับ เกี่ยวกับสกุลเงินดิจิทัลครับเป็นครั้งแรกนะ โดยให้คำมั่นว่าเธอเนี่ยจะสนับสนุนอุตสาหกรรมนี้นะ ขณะเดียวกันก็เน้นย้ำถึงการคุ้มครองผู้บริโภคด้วย Kamala Harris ครับออกแถลงการต่อสาธารณะนะฮะในระหว่างแคมเปญหาเสียงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐครับ โดยให้คำมั่นว่าจะสนับสนุนการลงทุนในด้านปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ แล้วก็สินทรัพย์ดิจิทัลครับ ระหว่างการระดมทุนที่ Wall Street Kamala เองก็ได้กล่าวในระหว่างการระดมทุนที่แมนฮัตตันครับ ซึ่งสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะครับ รายงานไว้เมื่อ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับ เธอบอกว่าเราจะร่วมมือกันเพื่อลงทุนในความสามารถด้านการแข่งขันของอเมริกา และลงทุนเพื่ออนาคตของอเมริกา เราจะส่งเสริมเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น เอ ไอ และสินทรัพย์ดิจิทัล ขณะเดียวกันก็ปกป้องผู้บริโภคและนักลงทุนของเรา เธอกล่าวครับว่าเราจะสร้างสภาพแวดล้อมทางธุรกิจที่ปลอดภัยพร้อมกฎระเบียบที่สอดคล้องและโปร่งใส เราจะลงทุนในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ส พลังงานสะอาดและอุตสาหกรรมอื่นๆในอนาคต และเราจะลดระบบขั้นตอนราชการที่ไม่จำเป็น ถือเป็นครั้งแรกครับที่ Kamala Harris ครับแสดงความคิดเห็นต่อสาธารณะครับเกี่ยวกับสกุลเงินดิจิทัล นับตั้งแต่เธอกลายเป็นตัวเต็งในการชิงตำแหน่งประธานาธิบดีนะฮะของพรรคเดโมแครตนะครับ ซึ่งคู่แข่งของเธอจากพรรคพรรครีพับลิกันนะครับอย่าง donaldtrump ก็ได้พยายามเข้าหาอุตสาหกรรมนี้เช่นกัน ชุมชนคริปโตครับกำลังรอคอยช่วงเวลานี้ครับเพื่อดูว่า Kamala Harris เนี่ยจะออกนโยบายที่แตกต่างจากทางโจไบเดนหรือไม่นะครับ ซึ่งบางคนก็มองว่าไบเดนนั้นไม่เป็นมิตรกับภาคส่วนนี้ เมื่อเดือนที่แล้วครับไบรอัน เนลสันครับที่ปรึกษาอาวุโสด้านการรณรงค์หาเสียงของ Kamala Harris ครับบอกเป็นในว่าเธอจะสนับสนุนนโยบายด้านคริปโตหากเธอชนะการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายน พร้อมทั้งกล่าวว่าอุตสาหกรรมนี้จำเป็นต้องมีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจน เนื่องจากบริษัทคริปโตบางแห่งก็ล้มละลายไปแล้ว ก็นี่ก็เป็นคำชี้แจงที่สำคัญ และสร้างสรรค์จาก Kamala Harris ครับ เฟเฟย่านะไฟย่านะชีซาร์นะหรือเชอร์ซาร์อ่านยากมากชื่อ หัวหน้าฝ่ายนโยบายของ Coinbase ครับกล่าวในโพสต์บน X นะฮะเมื่อ ยี่สิบสอง กันยายนนะที่ผ่านมา ทางไฟย่าเนี่ยก็กล่าวเสริมว่าแม้ว่าจะไม่ได้ก้าวหน้านักเมื่อเทียบกับจุดยืนที่เป็นรูปธรรม และมีวิสัยทัศน์ของ donaldtrump แต่ก็ถือว่าสำคัญ เพราะว่าเธอรับรู้ว่านวัตกรรมสินทรัพย์ดิจิทัลเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็อยู่ในระดับเดียวกันกับ เอ ไอ ส่วนอเล็กซานเดอร์กริฟครับรองประธานฝ่ายกิจการรัฐบาลของบริษัท Paradigm นะครับกล่าวบน X เช่นกันนะคำพูดการแสดงท่าทีของ Kamala Harris เป็นเรื่องที่น่าพอใจ และกล่าวเสริมว่าไม่ว่าใครจะชนะการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับนี่ควรจะเป็นรัฐบาลชุดสุดท้ายที่ต่อต้านสกุลเงินดิจิทัลครับคริปโตได้กลายเป็นประเด็นในการรณรงค์หาเสียงเนื่องจากว่าบริษัทคริปโตในสหรัฐครับรวมถึง Coinbase Ripple แล้วก็ Gemini ครับได้ใช้เงินเกือบหนึ่งร้อยยี่สิบล้าน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์นะครับในการพยายามมีอิทธิพลต่อการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะฮะตามที่กลุ่มสนับสนุน Public Citizen รายงานเมื่อเดือนที่แล้วนะครับทรัมป์เองก็ยังได้เสนอโทเค็น NFT ไปแล้ว สี่ คอลเลกชันแล้วก็สนับสนุนแพลตฟอร์มคริปโตของครอบครัว รวมถึงสนับสนุนอุตสาหกรรมคริปโตอย่างใกล้ชิดครับ เขาสัญญาว่าจะเป็นประธานาธิบดีคริปโตแล้วก็จะไล่แกรี่เกนสเลอร์ครับประธานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และก็ตลาดหลักทรัพย์ออกนะฮะก็เนื่องจากว่าหน่วยงานของแกรี่เกนสเลอร์เนี่ยได้ดำเนินคดีบังคับใช้กฎหมายหลายครั้งกับบริษัทคริปโตที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศนะครับ Kamala Harris แล้วก็ทรัมป์ครับอยู่อันดับที่มีคะแนนสูสีกันจากการสำรวจความคิดเห็นระดับประเทศโดย Kamala Harris นำหน้าทรัมป์เพียง สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับตามข้อมูลของเว็บไซต์ ไฟว์ สามแปด นะครับเมื่อ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมานะครับเอาจริงนะฮะเราเชื่อคำพูดของนักการเมืองไม่ได้หรอกแล้วการเข้ามาควบคุมอำนาจนั่นก็เป็นสิ่งที่ผิดอยู่แล้วต่อหลักการของ cryptocurrency จริงๆแล้วการที่เราจะประชาชนนะเราจะสามารถอยู่เหนืออำนาจรัฐได้หรือว่าเอาชนะไอ้ตัวอำนาจรัฐเนี่ยนะครับนั่นก็คือการที่ประชาชนหันมาถือครองคริปโตครับ Bitcoin โดยเฉพาะ Bitcoin นะฮะโดยที่ต้องเอามาเก็บใน wallet ส่วนตัวนะหนีออกมาจากการควบคุมของรัฐครับนี่คือสิ่งที่รัฐกลัวนะฮะแต่ว่าอย่างที่เห็นครับdonaldtrump พยายามจะฉีกกรอบนะฮะแต่ Kamala Harris เนี่ยพยายามจะดึงกลับเข้าสู่การควบคุมถึงแม้จะบอกว่า support คริปโตเหมือนกันแต่สองคนนี้มีแนวทางที่ค่อนข้างต่างกันอย่างชัดเจนนะครับฉะนั้นประชาชนในอเมริกาคงต้องมีสติกันมากๆหน่อยแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันครับคนที่มีความรู้เรื่องของคริปโตนั้นน้อยมากในโลกนี้ตอนนี้ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันน้อยจริงๆนะครับอ่ะมาดูข่าวต่อมากันหน่อยดีกว่า ข่าวต่อมาครับ ข้อมูลนะฮะ เผยว่าคนเอเชียนะฮะถือครองคริปโตเพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะในปี นี้นะฮะขึ้นแท่นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะฮะนั่นแปลว่าคนเอเชียเราเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามีชาติไหนบ้างนะ ถือคริปโตมากที่สุดแล้วนะตอนนี้นะถือว่าอินเทรนด์ที่สุดนะครับตามรายงานข้อมูลของ Triple A ครับทวีปเอเชียเนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำอันดับหนึ่งในการถือครองคริปโตทั่วโลกครับโดยมีผู้ถือครองคริปโตเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบแปดจุดหก ล้านคนครับภายในเวลาเพียงแค่ปีเดียวปัจจุบันครับเอเชียเป็นศูนย์กลางคริปโตที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ โดยจำนวนผู้ถือครองกว่า สามร้อยยี่สิบหกจุดแปด ล้านคนซึ่งมีจำนวนเพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว การถือครองคริปโตทั่วโลกอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบสอง ล้านคนครับคิดเป็น หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั่วโลกนะครับเห็นไหมว่าน้อยมาก หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะพี่น้อง มันน้อยนะ แล้วคุณรู้ไหมว่าถือ Bitcoin จริงๆน้อยกว่านั้นอีก น้อยกว่านั้นอีกนะฮะดังนั้นเราต้องถือ Bitcoin เยอะๆนะฮะคนไทยนะครับ ก็ ดูตามภาพนะครับก็เป็นการ แสดงผลนะการถือครองคริปโตนะครับโดยมีสัดส่วน นะมากกว่าทวีปอื่นๆนะเอเชียมาอันดับหนึ่งนะครับนอร์ทอเมริกาอันดับสองแอฟริกาอันดับสามยุโรปอันดับสี่เซาท์อเมริกาอันดับห้าโอเชียเนียเนี่ยก็อย่างออสเตรเลียเนี่ยอันดับสุดท้ายเลย นะครับ ก็ในทวีปเอเชียครับสำหรับ มีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะ ยู เอ อี เป็นผู้นำด้านการถือครองคริปโตครับโดยมีดัชนีการถือครองคริปโตอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยสิงคโปร์ครับที่ ยี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ไทยที่ สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะนะ ไทยนี่เป็นอันดับสามในเอเชียนะฮะ เวียดนามที่ สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซาอุดิอาระเบียที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาเลเซียและฮ่องกงสัดส่วนถือครองเท่ากันที่ สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อินโดนีเซียครับ สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และเกาหลีใต้ สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ไทยนี่ไม่ใช่น้อยหน้าใครนะฮะ แต่เราต้องถือให้มากกว่านี้โดยเฉพาะเรื่องของ Bitcoin ในระดับภูมิภาคครับเอเชียตะวันออกนะฮะก้าวขึ้นเป็นผู้นำในด้านมูลค่าการถือครองคริปโตครับ โดยครองสัดส่วนเกือบ เก้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดรวมทั่วโลกครับระหว่างเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วถึงมิถุนายนปีนี้ ด้วยมูลค่าธุรกรรมคริปโตบนบนเชนนะที่ทะลุ สี่แสนล้านดอลลาร์ส่งผลให้ภูมิภาคนี้ครับเป็นศูนย์กลางสำคัญที่ไม่อาจมองข้ามในโลกคริปโต การซื้อขายคริปโตแบบรวมศูนย์นะหรือว่า Centralized Exchange ครับ มีบทบาทสำคัญอย่างอย่างยิ่งนะในชุมชนคริปโตนะฮะของเอเชียตะวันออกนะครับโดยครองสัดส่วนถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าธุรกรรมคริปโตที่ได้รับในภูมิภาคนี้ ความนิยมของกระดานเทรดเหล่านี้ครับถูกขับเคลื่อนด้วยปริมาณการโอนคริปโตขนาดใหญ่ระหว่างสถาบันและนักลงทุนครับส่งผลให้เอเชียตะวันออกครับก้าวขึ้นเป็นผู้นำในธุรกรรมคริปโตขนาดใหญ่ ในระดับนักลงทุนสถาบันที่ไม่มีภูมิภาคไหนเทียบเทียมได้ นั่นแปลว่าคนเอเชียเราเนี่ยสนใจเรื่องของคริปโตมากกว่าทุก ภูมิภาค ไทยเราเนี่ยถึงแม้ว่าจะถือครองเป็นอันดับสามในเอเชียนะครับ แต่ไม่ได้แปลว่ารัฐถือไว้ มัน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 หมายถึงคนธรรมดาทั่วไป เพราะเรายังไม่มีข้อมูลของรัฐเลยนะครับ อาจจะมีบริษัทที่เป็นบริษัทเอกชนบ้างนะครับ แล้วก็ผู้ถือที่เป็นรายย่อย แต่รัฐเนี่ยไม่เห็นนะ ฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่น่ากังวลนะครับ แล้วก็เราไม่ยังไม่รู้ว่าในจำนวนนั้น สิบเจ็ด จุดกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจุดหกอะไรเนี่ย มีบิตคอยน์กี่เปอร์เซ็นต์อันเนี้ยไม่รู้เลยนะครับ ก็ต้องไปคอยดูกันในอนาคตกันแล้วกันนะจะมีสถิติเออสถิติขออภัย จะมีสถิติที่ทำออกมานะครับ ว่ามันจะโตขึ้นขนาดไหน โดยเฉพาะเรื่องของ Bitcoin แต่ผมก็พยายามจะผลักดันนะพยายามจะบอกทุกคนว่าถือ Bitcoin เถอะครับนะครับ มันคือเหรียญที่แน่นอนที่สุดณเวลานี้นะครับผม ก็ยังไงฝากติดตาม BitcoinCrazy ด้วยนะครับ บ้านศูนย์ของ Bitcoin ครับ ผมจะเอาข่าวคราวข่าวสารเกี่ยวกับ Bitcoin มาฝากแบบนี้ทุกวันเลยนะฮะ แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ ที่ สอง ช่องทางครับ ที่ YouTube THAITOWN Channel คอนเทนต์ดีๆของไทยทั่วโลกครับ แล้วก็ทางที่ สอง ก็คือ Facebook Fanpage zacknowbody นะครับ แต่ว่าบางครั้งบางคลิปมันมันลงไม่ได้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ ก็จะมีเป็นบางเป็นแบบบางวันเท่านั้นนะที่อยู่ดีก็โดนลบไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าดูไม่ได้มาดูใน YouTube แล้วกันนะครับ ผมยังไงก็ฝาก Subscribe กด Follow นะฮะ กดติดตามกันด้วยนะฮะ ส่งแชร์เพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็คุณยังสามารถที่จะให้กำลังใจกันผ่านทาง True Money พร้อมเพย์ แล้วก็ Bitcoin และ Network นะครับ ผมผมใช้ Wallet of Satoshi นะครับ ยังไงก็เติม แซดมาให้กันก็ได้นะครับ ส่วนใครอยากเทรด cryptocurrency นะฮะ ไม่รู้จะใช้บริการกระดานไหนดี ผมแนะนำ Bybit นะครับ ตรง คิว อาร์ Code ตรงมุมหน้าจอสแกนได้เลยหรือว่าลิงก์ใต้คลิปนะครับผม วันนี้ BitcoinCrazy ลาไปก่อนนะเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ